Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือน มีนาคมในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีต ปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะ ให้กับชาวราศีพิจิกด้วยนั่นเองนะคะ โอเค ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนก็แล้วกันนะคะไพ่ใบแรกนะ อัศวินถือเหรียญ หกเหรียญ The Fool The Emperor และต่อมาด้วย The Magician นั่นเองนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย ก็คือไพ่อัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นของชาวราศีพิจิกนั้น เวลาที่คุณรักใครก็ตามคุณมักจะทุ่มเทนะคะ ให้กับความรัก แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักมากๆนะ เวลารักใครก็จะรักจริงแล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทเทหมดหน้าตักเลยก็ว่าได้นะคะ จึงทำให้ชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมาเวลาเจ็บ เวลาเฮิร์ตนะค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสกว่าราศีอื่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าไพ่ราศี พิจิกที่ได้ในอดีตนั้นใบนี้บอกให้รู้ว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักมากๆนั่นเอง ต่อมา เป็นไพ่หกเหรียญนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตนะเอ่อคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจอ่อนเห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี ถึงแม้ภายนอกคุณจะเป็นคนที่พูดตรงๆนะชาวราศีพิจิกนะ เอาจริงๆนะพูดไม่เพราะอ่ะนะคะแต่เป็นคนที่พูดออกมาจากใจนะคะนะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เหมือนกับพวกที่ปากหวานก้นเปรี้ยวอ่ะอย่างนั้นไม่ใช่นะชาวราศีพิจิกจะเป็นคนตรงๆพูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามความรู้สึกตามสัญชาตญาณของตัวเอง นะคะดูเป็นคนแรงๆแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกแต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่จริงใจมากๆนะคะ แล้วก็กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนที่เรารักนะเพื่อให้เขาได้ปรับปรุงตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ และในเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าเวลาที่คุณมีความรักถ้าชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตนั้นคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ support นะคะคนเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะถึงแม้ว่าจะคบทั้งสองคนหรือจับปลาสองมืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ยังรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกนั้นก็ยังรู้ว่า ดูแลนะคะยังดูแลคนนี้ได้ดูแลคนนั้นได้อยู่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วความรักมันก็น่าจะมีแค่คนสองคนใช่ไหมคะนะคะนี่ก็ในตัวอย่างสำหรับชาวราศีพิจิกคนใดที่คบกับคนสองคนในช่วงระยะเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ และชาวราศีพิจิกหลายคนมีการไปกู้ยืมเงินนะอาจจะไปยืมเงินเพื่อนยืมเงินนอกระบบอะไรก็ตามที่มันอยู่นอกระบบนะคะ บางคนนี่มีการหยิบยืมมาเพื่อที่จะมาดำรงชีวิตมาที่จะ ลงทุนนะคะทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์มองเห็นการไปกู้มาหรือการไปได้รับการสนับสนุนจากใครสักคนหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะโอเคต่อมาเป็นไพ่ The Fool นะคะ มีความเป็นอิสระและก็มีความเจ้าสำราญอยู่ในตัวเองสูงมากๆนะสำหรับชาวราศีพิจิกไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักนั้นมาควบคุมนะคะจะโทรจิกโทรตามอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีพิจิกจะไม่ชอบนะคะแล้วก็ไม่ชอบอยู่ภายใต้การควบคุมของแฟน หรือว่าคนรักเลย ถ้าปล่อยให้ชาวราศีพิจิกสบายๆชิลๆนะความรักจะเป็นไปได้เรื่อยๆนะ นะคะแต่ถ้ามีการบีบบังคับมีการอย่างนั้นอย่างนี้คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ชาวราศีพิจิกรู้สึกจะอึดอัดแล้วก็ค่อนข้างจะคบกับคนแบบนี้ไม่นานนะคะ และเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบแนว adventure นะคะชีพจรลงเท้านะคะอ่าคือเป็นนักผจญภัยที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกในเรื่องของความรักนะคะชาวราศีพิจิกนะก็เคยคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองด้วยนะคะ และในช่วงระยะเวลานั้นคุณสองคนมีการออกเดินทางไปเที่ยวด้วยกันชอบคนแนวสไตล์ลุยๆแนว ออกไปผจญภัยด้วยกันกล้าเสี่ยงกล้าลุยไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยจะคบกับชาวราศีพิจิกได้นานหน่อยนั่นเองนะคะ และนะคะความรักของชาวราศีพิจิก ในช่วงอดีตมีการเดินทางนะคะอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปพบเจอไป หาแฟน สามีหรือคนรักก็ได้เช่นเดียวกันนะ มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ และสำหรับบางคนอาจจะมีกรณีของการที่ คบกับชาวต่างชาติแล้วได้มีโอกาสได้เดินทางไปประเทศของเขาได้ไปเยี่ยมเยียมเขาที่ประเทศของเขาก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ในอดีต The Fool ใบนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Emperor นะ เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีพิจิกเคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ ก็ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะในช่วงอดีตนั้นคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าตัวเองคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ และส่วนใหญ่ด้วยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้สูงว่าเขานั้นเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะบางทีเขามีความเป็นบุคลิกความเป็นผู้ใหญ่เคร่งขรึมดูมีความน่าเกรงขามไปบ้างนะบางทีอาจจะควบคุมอาจจะจู้จี้จุกจิกกับผู้หญิงชาวราศีพิจิกบ้างก็จะอารมณ์ของผู้ใหญ่มีความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะแต่อาจารย์ถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติล่ะในช่วงอดีตที่ผ่านมาผู้หญิงชาวราศีพิจิกจะคบหากับคนที่ค่อนข้างมีหน้าที่การงานค่อนข้างใหญ่โตอาจจะเป็นในระดับตำรวจทหารนะคะยศค่อนข้างดีค่อนข้างสูงนะคะมีอำนาจหน้าที่ก็ได้ในการทำงานของเขานะคะ นะนี่ก็คือบางคนอาจจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนักการเมืองระดับอำเภอจังหวัดประเทศไปเลยก็ได้นั่นเองนะคะ โอเคในกรณีของผู้ชายชาวราศีพิจิกนะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าการทำงานหลายๆครั้งของผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นคุณอยากจะทำงานเป็นระดับหัวหน้าระดับบิ๊กบิ๊กหรือว่าถ้าเป็นครอบครัวหรือว่ามีความรักคุณก็อยากจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นช้างเท้าหน้าของครอบครัวมากกว่านะคะอยากจะให้แฟนหรือว่าภรรยานั้นเป็นช้างเท้าหลังมากกว่านั่นเองแล้วก็เชื่อฟังคำพูดหรือเชื่อฟังทุกๆอย่างในสิ่งที่คุณ พูดนะคะนี่ก็คือผู้ชายชาวราศีพิจิกจะมักเป็นแบบนี้ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Magician นะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับหมอดู Six Sense นะคะการมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำคือในอดีตชาวราศีพิจิกคือมีความแม่นยำมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำด้วยนะคะนะแล้วก็บางคนมี ซิกเซนส์ของความเป็นหมอดูนักทำนายดวงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือชาวราศีพิจิกในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นชอบดูดวง ก็ได้เช่นเดียวกันนะหมอไหนดีหมอไหนเด่นนะคะอาจารย์ไหนแม่นก็จะไปดูก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่ ชาวราศีพิจิกนะจะปากอย่างใจอย่างนิดนึงนะคะจะเป็นคนที่บอกว่าเอ๊ะไม่เชื่อหรอกดวงมันขึ้นอยู่กับเรากำหนดไม่ใช่หรออะไรเงี้ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่อยากไปดูอะไรเงี้ยแต่จริงๆภายในใจลึกๆก็มันย้อนแย้งกันนะชาวราศีพิจิกก็อยากรู้อยากดูดวงเหมือนกันแต่ก็กลัวเสียหน้าก็พูดออกไปแล้วว่าไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ไพ่ในอดีตของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะราศีเมษ แล้วก็มีราศีธาตุน้ำมาด้วยนะ ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีพิจิกนะ ใบแรกนะคะ สี่ถ้วยนะ The Lover The Sun The World แล้วก็ต่อมาด้วยสี่เหรียญนั่นเองนะคะ ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรก สี่ถ้วยนะคะความหมายตรงไปตรงมาเลยนะคะสำหรับใครที่คบหาดูใจกับคนรักที่มาเป็นเวลานานนะอาจจะรู้ใส่รู้พุงกันหมดแล้วรู้นิสัยใจคอกันหมดแล้วมันทำให้รู้สึกแบบมีอาการเบื่อมีอาการเซ็งนะมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นในความรักครั้งนี้แล้วนะคะมันมาถึงจุดจุดนี้แล้วนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกกับคู่รักที่แบบคบกันมาสักระยะเวลาหนึ่งหรือนานพอสมควรนะคะ และนะชาวราศีพิจิกในช่วงปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี นะคะอาจจะมีการเปรียบเทียบแฟนของตัวเองกับแฟนของเพื่อนกับแฟนของคนอื่นที่ตัวเองคิดว่าเอ๊ะอยากจะให้แฟนของเราเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามสเปคที่เราชอบ แบบนี้นะก็มีเช่นเดียวกันนะและสเปคค่อนข้างสูงค่อนข้างดีพูดง่ายๆนะก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างเรื่องมากในเรื่องของความรัก จนทำให้บางทีชาวราศีพิจิกนั้นก็ยังคงโสดอยู่นั่นเองนะแต่โสดก็ไม่เป็นไรนะขอแค่โสดแล้วมีความสุขนะแต่ถ้าไม่โสดแล้วคนนั้นเข้ามาหรือไปจีบใครสักคนหนึ่งที่ไม่ตรงตามสเปคเนี่ยชาวราศีพิจิกไม่เอานะนะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะแล้วก็จะไม่เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาง่ายๆค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โรคส่วนตัวค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นคนที่รักสันโดษนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะ มีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะ ก็บอกให้รู้ว่าในความรักครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้ มีคนรักเอาไว้เผื่อเลือก หรือคบกับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกนะ จะเรียกว่าเป็นรักสามเศร้าก็ยังได้เลยนะคะ แต่ อีกฝ่ายหนึ่งจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ คู่รักของตัวเอง แต่อาจารย์ถือว่ามันเป็นรักสามเศร้าก็แล้วกัน มันเป็นความรักที่อยู่ภายใต้ความรักโลภโกรธหลงนะคะ ลุ่มหลงนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ เออ ถ้าเกิดเสียใจจากคนนี้นะคะ หรือว่าเลิกกับคนนี้ก็ยังมีคนหนึ่ง นะคะ ที่ยังเป็นตัวเลือกหรือพอที่จะมีช้อยอยู่นั่นเองนะคะ แต่ในความรักของชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่แล้วในช่วงปัจจุบัน มักจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลกับความรักของคุณทั้งสองคนมากๆนะคะ ถ้าคุณสองคนรักกันไม่มากพอ จับมือกันไม่แน่นพอ ผู้ใหญ่นั้นอาจจะมาแทรกแซงความรักระหว่างคุณทั้งสองคนได้ง่ายๆนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Sun ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้ความรู้สึกประสบความสำเร็จ มีความสุข แฮปปี้ มีชื่อเสียงนะ สำหรับในช่วงปัจจุบันถ้าชาวราศีพิจิกคนใดนะคะ ที่กำลังเริ่มต้นที่จะทำงานออนไลน์นะคะ อยากจะทำเกี่ยวกับ YouTube แฟนเพจ Facebook หรือว่าจะเป็น TikToker หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ในการที่จะ มีผู้คนรู้จัก มากยิ่งขึ้น หรือเริ่มที่จะมีชื่อเสียงก็ได้เช่นเดียวกัน ขอแค่อย่ายอมแพ้นะคะ ขอให้ทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอนะคะ คุณจะไปถึงปลายทางที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับปลายทางของความมีชื่อเสียงนะคะ หรือชาวราศีพิจิกในช่วงปัจจุบันจะมีการคบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียง ผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้นะแต่นิสัยหนึ่งนะคะ เวลาชาวราศีพิจิกอยู่กับแฟนหรือว่าคนรัก คุณจะเป็นคนที่นิสัยแบบเด็กๆ ขี้อ้อนอะไรประมาณนี้ นะคะ โอเค ต่อมาเป็นไพ่ The World นะคะ ไพ่ The World ใบนี้คือไพ่เกี่ยวกับการปล่อยวาง การมีอิสระเสรีในตัวเองนะคะ หรือปล่อยให้ตัวเองนั้นได้มีอิสระ ได้ปล่อยให้ตัวเองนั้น ปลดปล่อยจากการมีพันธะหรืออะไรก็ตามนะคะ คือชีวิตปลอดโปร่งโล่งสบายว่างั้นเถอะนะคะ และสำหรับชาวราศีพิจิกคนใดที่มีแผนว่าอยากจะไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะไปทำงานนะคะ หรือว่าจะไป ใช้ชีวิตย้ายไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศตามสามีตามภรรยาไปก็มีโอกาสที่จะไปได้เช่นเดียวกันไพ่ The World ไปได้ทั่วโลกเลยนะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญนะเป็นไพ่ใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกหรือคู่รักของชาวราศีพิจิกก็ได้ที่เป็นฝ่ายที่หึงหวงนะคะ ขี้น้อยใจนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ทั้งๆที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนที่แบบคบกับอีกคนนึงหรือคุยกับไว้อีกหลายคนแต่ก็ยังอยากจะมีคนนี้เอาไว้อยู่นะคะนะค่อนข้างที่เป็นความรักที่เห็นแก่ตัวก็แล้วกันนะจากที่อาจารย์ดูจากไพ่ใบนี้นะ บางทีนะมีการเลิกลากันไปแล้วแต่ก็ยังตามหึงตามหวงที่เขาเรียกว่าเป็นหมาหวงก้างอะไรเงี้ยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นเนาะโอเคไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพิจิกส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำราศีเมถุน ราศีธาตุดินด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาจะขอดูไพ่ใน อนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะให้กับชาวราศีพิจิกก็คือในเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะ มีนาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะ หนึ่งเหรียญ สี่ดาบ สองถ้วย เด็กถือดาบและต่อมาด้วยเก้าไม้นั่นเองนะคะโอเคไล่เลียงที่ไพ่ใบแรกในช่วงเดือนมีนาคมนี้ที่จะถึงของชาวราศีพิจิกนั้นจะได้มีการได้เงินนะคะเป็นกอบเป็นกำอาจจะได้จากกำไรจากการลงทุนหรือเปล่าหรือได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะนะบางคนเนี่ยเผลอๆอาจจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีความโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคอาจจะได้เงินนะคะสักก้อนหนึ่งนะอาจารย์คิดว่าน่าจะได้เงินเป็นก้อนนะนะคะหรืออาจจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักก็ได้ถ้าเป็นทองก็ทองแท้ถ้าเป็นเพชรก็เพชรแท้แหละในกรณีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะไพ่หนึ่งเหรียญนะคะโอเคต่อมาก็คือไพ่สี่ดาบนั่นเองไพ่ใบนี้สำหรับใครที่ยังมีงานทำอยู่นะคะหรือเบื่องานเซ็งงานอยากจะลาออกอะไรเงี้ยอย่านะคะอย่าลาออกเด็ดขาดเพราะคุณมีเกณฑ์ว่าจะ ตกงานนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะกว่าจะหางานใหม่ได้ตกงานค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะเพราะว่างานคือเงินถ้าคุณไม่มีงานแล้วคุณก็ไม่มีเงินนั่นเองนะคะ และสำหรับความรักนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้มีการบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นบล็อกเบอร์บล็อก Facebook Instagram Twitter หรือทุกช่องทางนะคะมันมีความรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเหนื่อยกับความรักแบบนี้นะคะจึงอยากหยุดอยากพัก นะคะแต่ไม่ได้รู้สึกว่าหมดรักสักทีเดียวแต่ก็มันเหนื่อยอะในความรักนะคะ แล้วก็จึงอยากจะอยู่เงียบๆนะคะ บางทีนะอาจจะให้โอกาสกับอีกคนนึงมามากมายหลายครั้งแล้วก็ เขาไม่เคยปรับปรุงตัวหรือเปล่านะคะจึงทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเอ๊ะเหนื่อยแล้วนะคะต่อมาเป็นไพ่สองถ้วยนะไพ่ใบนี้การที่ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะได้เจอหรือจะได้พบเจอกับคนที่นิสัยคล้ายๆกันนะคะมองตาก็รู้ใจกันนะอาจารย์ขอเรียกไพ่ใบนี้ว่าเป็นไพ่ของความรักความเข้าใจและก็เป็นไพ่รักแท้นะคะเกื้อหนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะสิ่งที่ฝ่ายหนึ่งขาดหายไปฝ่ายหนึ่งก็มาเติมเต็มให้อะไรประมาณนี้และมีชาวราศีพิจิกนะคะบางคู่มีเกณฑ์มีแผนที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์กันด้วยในช่วงเดือนมีนาคมนี้นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งสำหรับคู่รักที่ใครคบกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ถึงเวลาที่จะอันสมควรที่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็นไพ่ Page of Swords เอ่อเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าชาวราศีพิจิกนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ส่วนใหญ่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเอง นะแต่คุณจะต้องคอยเอาอกเอาใจแฟนเด็กคนนี้เขาค่อนข้างมี จุดยืนเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองค่อนข้างดื้อดื้อรั้นเอาแต่ใจตัวเองนั่นเองนะคะก็จะเป็นประมาณนี้บุคลิกนะคะและในส่วนของชาวราศีพิจิกคนใดที่มีลูกบุตรบริวาร เขาค่อนข้างที่จะดื้อนะนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่นักนะคะเป็นตัวของตัวเองสูงด้วยแหละในช่วงนี้นะต่อมาเป็นไพ่เก้าไม้นั่นเองนะ ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีพิจิกในเรื่องของความรักนั้น เวลาเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยจำ ก็ยังกลับไปเจ็บอยู่กับที่เดิมแบบเดิมอยู่เรื่อยๆซ้ำๆนะคะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ประสบการณ์ ในอดีตที่ผ่านมานั้นไม่ได้สอนชาวราศีพิจิกเท่าใดนักนะคะแต่คุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับในเรื่องความรักเวลามีความรักทีใดมันหลวมตัวมันหลงตัวทุกทีนะคะจึงลืมไปว่าเคยเจ็บเคยเสียใจกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้มาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะบางคนก็อาจจะมีการทะเลาะกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างนะคะสามวันดีสี่วันไข้ก็กลับมาคบกันกลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะมันเหมือนความรู้สึกแบบ เออฉันเจ็บนะฉันก็ยังรู้สึกว่ามันสบายๆกับในเรื่องความรักเพราะว่าคุณนั้นให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรักมากๆแล้วก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อนความจำดีด้วยนะนะคะโอเค นี่ก็คือไพ่สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟด้วยนั่นเองเนาะ ต่อมาขอดูไพ่สรุปนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกนะ The Hermit มีโลกส่วนตัวสูงด้วยแหละ นะมันก็เป็นเรื่องปกติแหละสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะไพ่สรุปใบแรก The Hermit เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากนะคะแล้วก็ มีความสุขแฮปปี้สามารถทำอะไรได้ด้วยตนเองได้นะคะ รักสันโดษไม่ชอบเข้าสังคมเข้าสังคมทีใดรู้สึกว่าจะทำตัวไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้นะคะนี่ก็คือบุคลิกคร่าวๆของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่นะชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะคบหาดูใจกับชาวราศีกันหรือเคยคบกับชาวราศีกันมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้คุณก็จะเป็นคนที่ อยากเป็นนักปราชญ์อยากเป็นคนที่คมในฝักอยากเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแต่ไม่อยากอวดอ้างสรรพคุณของตัวเองนะจะเป็นแบบนี้จะอยู่เงียบๆนะคะโอเคนะไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าการที่ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นนะคะที่ อาจจะดูเหมือนเป็นคุณหญิงคุณนายแต่งตัวสวยรักสวยรักงามเป็นพิเศษนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะแล้วก็ คุณอาจจะไม่รู้นะคะว่าสามีของคุณนั้นแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยแล้วคุณนั้นตกอยู่ในสถานะของภรรยาหลวงหรือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามทะเบียนสมรสนะคะแล้วมันทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกไม่น้อยนะคะนะหรือตรงกันข้ามก็ได้นะชาวราศีพิจิกนะอาจจะมารู้ตัวว่าเขานั้นมีภรรยาหรือภรรยาหลวงที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ และใครก็ตามที่แต่งงานกันมาสักพักหนึ่งอยากจะมีลูกนะคะ มีบุตร มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีข่าวดีในช่วงสามเดือนที่จะถึงนี้ด้วย มีนาเมษาพฤษภาภายในสามเดือนนี้ด้วยนะคะ โอเค ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพิจิก มีนาลีอุปถัมภ์หรือเรียกได้ว่าอาจจะเป็นแม่ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่คุณเคารพนับถือ หรืออาจจะเป็นแฟน เป็นภรรยาก็ได้นะ ที่เป็นนาลีคอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยเป็น backup ที่ดีให้กับผู้ชายชาวราศีพิจิกอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles นะ ผู้หญิงชาวราศีพิจิกนะ เป็นคนที่รสนิยมดีมากในช่วงนี้ แต่งตัวดี แต่งตัวมีคลาส แต่งตัวเขาเรียกว่าอะไร ดูดีดูแพง บางทีก็อยากจะซื้อของที่แบบแพงๆไปเลย แต่มันใช้ได้นานแล้วมันดูดี ดูโก้ ดูหรูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือความคิดของผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั่นเองนะ ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ใครเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะ คุณก็จะมองนะคะว่าเขานั้นจะสามารถดูแลคุณได้ไหม ในอนาคต ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกัน ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันนะคะ คุณไม่ได้มองแค่เพียงว่าเขานั้นรักคุณเท่านั้น คุณมององค์ประกอบภายรวม องค์มองไปถึงฐานะทางสังคม การงานอะไรเงี้ยโดยรวมด้วยนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ถือว่าเป็นผู้หญิงฉลาดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อมาเป็นผู้ชายชาวราศีพิจิกนะคะ ที่อาจจะมีการคบหาดูใจกับผู้หญิงที่เขามีฐานะทางสังคมที่ค่อนข้างดีกว่าคุณนะคะ แล้วเธออาจจะมีหน้าที่การงานดีกว่าคุณนะคะ มีเงินเก็บมีฐานะทางครอบครัวดีกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะ บางคนอาจจะมองเข้ามาว่าคุณสองคนนั้นไม่เหมาะสมกันด้วยซ้ำไปนะ อาจจะมองว่าคุณนั้นไปเกาะเธอกินหรืออะไรก็ตามนะ อาจจะเจอเรื่องแบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ